เอ๊ะ คุ้นกับคนดีจังเลยนะ ใช่แล้วล่ะฉันฟังออกจากไข่เองเลยอะ จะรู้สึกยังไงเขาก็เข้าใจเขาน่ารักมากเลยนะ
จริงอย่างที่เธอพูด
ฉันก็อยากจะได้ไข่อะไรสักอย่างมาฟักเลี้ยงเองมั่ง
ฉันมีเยอะแยะเลยเดี๋ยวจะหาให้ อันไหนดีโอ้อันนี้ไงเอ๊ะไข่อะไรนะฉันจำไม่ได้แล้ว
ไข่อะไรก็ช่างนะเอามาดูเร็วๆเข้าสิฉันอยากอุ้มมากเลยอะ
เอาไปแล้วไม่ว่าจะเป็นไข่อะไรนะก็ต้องดูแลให้ดีนะ
รับปากรับปาก เฮ้ย
ห้ามแกล้งหรือว่าทิ้งขว้างมันนะนายเข้าใจไหม
รู้แล้วนะ
แต่มันจะเป็นไข่อะไรนะโนบิตะ โอ้อารมณ์เสียเหรอลูกโอ้ อบไข่ให้ร้อนจะฟักงั้นเหรอแม่ว่าแม่เลี้ยงลูกถูกวิธีแล้วนะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ลูกเอาออกไปข้างนอกเลยนะแม่ไม่ชอบ
เอาเถอะนะเอาเถอะนะมันเป็นเรื่องที่ดีจะเป็นอะไรก็ช่างเพื่อโนบิตะก็ดูให้น่ารักหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะ
เอางั้นก็ได้
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
ฮะ จำได้แล้ว เฮ้ยเนอะ เฮ้ยนี่
เป็นเด็กดีนะเด็กดีนี่โดเรมอนตัวอะไรก็ไม่รู้สิแต่เขาชอบฉันมากเลยอะดูท่าทางอะ
ชอบก็ดีแล้วล่ะนี่เป็นไข่ของลมพายุนะ
ฮะไข่ของลมพายุเหรอลมพายุเกิดมาจากไข่ด้วยเหรอเนี่ย
จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่หรอกนะโนบิตะ นี่เป็นเครื่องมือที่ทำออกมามันเป็นอันตรายมากเลยนะเราต้องเอาไปทิ้งแล้วล่ะ
เฮ้ยไม่ได้นะเขาอุตส่าห์เกิดออกมาแล้วอ่ะเราต้องดูแลเขาสิดูเด็กเขาน่ารักมาก
แต่พายุมีอันตรายมาก
โดเรมอนพูดแล้วไม่ใช่เหรอว่าห้ามทิ้งขว้างเด็ดขาดน่ะจำได้หรือเปล่าวะฮะ
ก็มันก็ใช่อยู่หรอก
พายุก็ต้องชอบอากาศร้อนๆสินะ เอ๊ะจะตั้งชื่อว่าลมพายุอะไรดีอ่ะเอาเป็นว่าฟูโกะก็แล้วกันเอาละฟูโกะกินได้เลย อร่อยไหมฟูโกะ
นี่ถ้านายให้กินแบบนี้เดี๋ยวก็โตขึ้นมานายจะกลุ้มใจนะ
แต่ว่าเขาน่ารักดีนะ มานี่แล้วฟูโกะมานี่แล้วมาแล้วมาแล้วทางนี้ทางนี้ทางนี้มาเลย เอาละมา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  มาเลยมาเลยตามมาเลยเอาละไปเก็บไม้อันนี้มานะ ไปเด็กดีชุบ โอ้โหเก่งจังเลยแฮะ
เฮ้ยทำไรน่าหนุกจังเลยฉันเล่นด้วยคนดินะได้เปล่า
เอ้ย
อ๋อใช่แล้วใช่แล้ว
ถ้าไม่เชื่อคำพูดฉันเป็นยังไงย่อมรู้ดีใช่หรือเปล่า
คือ แต่ว่าฟูโกะ
อ๋อ
ไอ้อะไรเนี่ย
ฟูโกะ
ไอ้ช่วยด้วยโอ้ยหมุนติ้ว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 
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ดีจังเลยจัดการเลยอย่างนั้นแหละถูกต้องแล้วใช่ฟูโกะ
อ๋อ
เย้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 ไม่เอาแล้วช่วยด้วย
ช่วยด้วย ฮะถ้าฉันไม่สั่งฟูโกะก็ไม่หยุดหรอกนะจะบอกให้แหละ น่ารักจังเลยอะไปไหนก็ตามไปด้วยนะน่ากลัวเหมือนกันน่ะเป็นต้นว่า เฮ้ตอนนอนก็จะนอนด้วยงั้นเหรอ เฮ้ยโอ้ยฟูโกะจะทำอย่างนี้สิมันไม่ดีนะฉันหนาวนะแต่ฟูโกะก็น่ารักมากเลยนะ เหมือนเด็กเล็กๆเลยนะ นี่อย่านะอย่านะฟูโกะจะทำอย่างนี้
นะฮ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 ะ
เฮ้ยจะ
โอ้ยจะได้แล้วล่ะ
นะพี่จ๋า
ฮะ อะไรเหรอป้าป๋ากับแม่เรียกงั้นเหรอ
กลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอโทษนะพ่อกับแม่เรียกอ่ะเดี๋ยวค่อยมาเล่นกันใหม่นะ
เอ้ยต้องรักษาสัญญานะ
เดี๋ยวฉันจะตามไปเรียกนะ
ฟูโกะเป็นคนทำเหรอเนี่ย
รวมทั้งรูพวกนั้นด้วยนะ
ลูกต้องเอาไปทิ้งให้ไกลๆนะ
อ๋อ มานี่เดี๋ยวฉันจะพาไปดูท้องฟ้านะ โอ้ ดูเดี๋ยว ตอนนี้กำลังเล่นกันเพลินเชียว โอ้ยจะตามมาอีกไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดเลยอ่ะ คือว่าขอร้องแล้วฮะขอร้องละคราวนี้จะเก็บไว้ข้างหลังบ้านดีๆเลยนะฮะขอร้องละครับ
รู้แล้วพ่อยอมแพ้ล่ะ ข่าว2 ทุ่มวันนี้นะครับลมพายุมีกำลังแรงกำลังเคลื่อนตัวเข้าประเทศญี่ปุ่นของเราแล้วนะครับขอให้ทุกคนปิดประตูหน้าต่างบ้านให้เรียบร้อยหรือไม่ก็อพยพไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยโดยเร็ว
ลมพายุกำลังมานะคะพ่อ
รู้สึกจะต้องลำบากกันแล้วนะเนี่ยนะ
โอ้ป้าป๋าจ้าหลังคาบ้านเรายังไม่ได้ซ่อมให้เสร็จเลยนะแล้วถ้าเวลาลมพายุมาล่ะ
ฮะ ว้ายตายแล้วหลังคาก็จะปลิวไปหมดเลยละสิฮะ
หาไฟดับแล้วลมแรงมากขึ้นด้วยแจ้
อย่า
โอ้ยฟูโกะดิ้นใหญ่เลยนะอย่าดันประตูสิฟูโกะอย่าทำแบบนี้เดี๋ยวพังหมด เฮ้ยจะไปไหนอะฟูโกะฟูโกะ ฟูโกะเราต้องกลับมาที่นี่ก่อนนะ ฟูโกะ1 ชั่วโมงแล้วยังไม่กลับมาเลยอะ
มีข่าวใหม่เข้ามาอีกนะครับที่ส่งมาเดี๋ยวนี้เองมีพายุลูกใหม่เกิดขึ้นในทางตรงกันข้ามและผลักดันพายุลูกเก่าที่เข้ามาให้ทิศทางเบี่ยงเบนไปครับ
ฮะ
ฮะ
มีครับเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยนะครับพายุสองลูกดูเหมือนจะผลักดันกันเองครับ
อย่าแพ้นะใช่เลยอย่าแพ้เขา
ฮะอย่าแพ้นะใช่เลยอย่าแพ้
สู้เขาฟูโกะ
อ๋อไฟติดแล้ว
ลมก็สงบลงแล้วนะคะป้าป๋า
ข่าวนี้ครับพายุทั้งสองลูกหายไปแล้วครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีปรีดาปราโมทย์มากครับ
เมื่อครู่ป้าป๋าจะไปทำพายุก็เลยสงบนะ
ใช่แล้วล่ะ
โล่งอกไปทีนะจ๊ะป้าป๋า
ฟูโกะ เดี๋ยวก่อนสิโดเรมอน
ทำไมอ่ะ
พอเห็นลมหมุนๆแบบเนี้ยทำให้ฉันนึกถึงฟูโกะขึ้นมา